สำหรับการดูแลผักกาดขาวเบานะคะ ถ้าดินในกระถางยุบนะคะ ก็เติมดินค่ะ โดยเราไปผสมดินมาเติมนะคะ ก็ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็แกลบดำอีกหนึ่งส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็มาเติมดินในกระถางลงค่ะ แล้วก็ดินในกระถางนั้นก็จะมีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอกด้วย ก็จะเป็นการเติมปุ๋ยทางดินให้ผักกาดขาวเบาด้วยค่ะ ผักกาดขาวเบาชอบให้รดน้ำชุ่มๆนะคะ แต่ผักกาดขาวเบาไม่ชอบฝนนะคะ ถ้าฝนตกต้องยกกระถางเข้าชายคาบ้าน แล้วค่อยยกกระถางออกมาตากแดดใหม่ค่ะ ผักกาดขาวเบาเป็นผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวันนะคะ ดังนั้นต้องตั้งกระถางไว้ให้โดนแดดตลอดทั้งวันค่ะ บำรุงผักกาดขาวเบาด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร ลดทุกๆ เจ็ด วันค่ะ น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยมีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ จะทำให้ ผักกาดขาวเบานี้เจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ และทุกๆสามวันรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ช่วยทำให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ย่อยธาตุอาหารในดินทำให้ผักกาดขาวเบาดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะ